สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้วันที่ 15 กรกฎาคม 2568 ค่ะ จินตนา Channel ค่ะ จะลงแนวทางรัฐบาลไทยเด้อค่ะ รัฐบาลไทยรวมเซียนค่ะ คุณผู้ชม สรุปลงโค้งสุดท้ายเลยนะคะ คุณผู้ชม ก็มีของเซียนอ้าย ของแม่สาวอุดร เลขดับ มีของเซียนอุดร ของอาจารย์ต้อย ของเซียนหนองหานค่ะ คุณผู้ชมนะคะ เป็นรวมคลิปรวมเซียนนะคะ ให้คุณผู้ชมได้ดูกันในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าโค้งสุดท้ายเลยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอันกะลงบ่ทันนี่คือเก่าหั่นล่ะค่ะ เบิดกำลังใจละค่ะ คุณผู้ชม แนวทางเข้าอยู่งวดที่ผ่านมาค่ะ แต่ว่าบ่ได้ลงเนาะค่ะ ย้อนท้อแท้นี่ล่ะค่ะ แอดจินเองท้อแท้ค่ะ คุณผู้ชม มันหลายอย่างเฮ็ดให้ โอ้ย ตัวเป็นเกลียวเลยช่วงนี้ค่ะ แต่ก็ยังพยายามสิลง มันก็บ่แม่นดอกเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ อารมณ์มันบ่มา เขาก็นั่น แนวทางกับเขาดีบัดนี้นี่ ก็เลยพลาดโอกาสไปค่ะ คุณผู้ชม มีความผิดซะแล้วค่ะ ก็เลยลงให้วันนี้ค่ะ วันที่ 15 ลงม้วนเดียวเลยเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ เป็นแนวทางรัฐบาลไทยจากการคำนวณนะคะ คุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ มื้อนี้กะฝนยังบ่ตกค่ะ คุณผู้ชม มื้ออื่นกะสิเป็นมื้อวันที่ 16 แล้วเนาะค่ะ ทุกคนจะมีโชคกัน ไปเบิ่งแนวทางกันค่ะ ค่ะ คุณผู้ชม รัฐบาลไทยของเซียนหนองหานค่ะ เริ่มจากเซียนหนองหานนะคะ งวดที่ผ่านมาของเพิ่นเข้าค่ะ คุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาของวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 ค่ะ ของเซียนหนองหานเข้าสามตัวโต๊ดค่ะ คุณผู้ชม เข้าสามตัวโต๊ดเลยค่ะ แล้วก็สองตัวนะคะ คุณผู้ชมก็เข้าเหมือนกันนะคะ งวดนี้ค่ะ ให้ 7 กับ 6 เป็นตัววิ่งนะคะ ตัววินมี 9 8 5 1 0 ค่ะ แล้วก็สามตัวมีสามหางค่ะ คุณผู้ชม สามตัว สามตัวมีสามหาง มี 867 890 895 ค่ะ แอดจินมักส่วนตัวเด้อค่ะ คุณผู้ชม ตัวเพิ่นขีดเส้นใต้เนี่ยค่ะ 867 นะคะ ซื้อไว้แล้วใบหนึ่งค่ะ คุณผู้ชม 3867 ค่ะนะ ซื้อไว้แล้วค่ะ แล้วก็สองตัวค่ะ มี 67 69 79 แล้วก็ 75 ค่ะ เพิ่นเน้น 79 กับ 75 เพิ่นเน้น 79 879 79 แล้วก็ 75 ค่ะ คุณผู้ชม แต่ว่าสามตัวอีกคู่หนึ่งกับ 867 เอาค่ะ คุณผู้ชมมักตัวใดกะแคปหน้าจอเอาไว้เบิ่งค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ของวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 ค่ะ ไปต่อค่ะ ของอาจารย์ต้อยนำโชคค่ะ อาจารย์ต้อยนำโชคให้วิ่งรูด 4 บนอย่างเดียว บนอย่างเดียวค่ะ ให้รูด 4 นะคะ มี 41 42 44 47 49 14 24 74 94 ค่ะ คุณผู้ชม ให้เน้น 4 บนว่าซั่นค่ะ คุณผู้ชม แต่ค่ะ คุณผู้ชม มีแต่เอามาเปรียบเทียบค่ะ ว่าจะมาหรือไม่มานะคะ คุณผู้ชม ให้พิจารณา ถ้าบนก็ให้กันไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเลขดับของแม่สว่าง ล่าง 74 ไม่มา 47 ไม่มา บน 47 74 ไม่มาค่ะ แต่ว่าของอาจารย์ต้อยมีบน 4 74 นำค่ะ คุณผู้ชม แต่ก็มีตัวอื่นๆ ให้เลือกด้วยนะคะ เลขดับแม่สว่างค่ะ คุณผู้ชมแคปเอาไว้ค่ะ ดับล่างก็มี 91 10 92 29 83 38 56 65 47 74 อันนี้ดับล่างค่ะ ส่วนดับบนนะคะ มี 46 47 29 83 10 ค่ะ 65 74 92 38 01 บ่มาบนค่ะ คุณผู้ชม นะ สิมาบ่มากะ มักใดกะกันเอาไว้เด้อค่ะ คุณผู้ชม มันเป็นเพียงแนวทางค่ะ เบิ่งให้เป็นความบันเทิงนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ สิ่งผิดกฎหมายไม่สนับสนุนค่ะ คุณผู้ชม ให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้ค่ะ นะคะ เอาแคปหน้าจอค่ะ คุณผู้ชม ของอาจารย์ต้อยเพิ่นบอกว่าไปบน กันไว้นำแน่ก็ดีเด้อค่ะ คุณผู้ชมนะคะ แล้วก็ไปต่อค่ะ <coughs> ของเซียนอุดรค่ะ คุณผู้ชม เซียนอุดร 6 กับ 4 เป็นตัววิ่งบนล่างค่ะ นั่น 4 มาอีกค่ะ คุณผู้ชม 4 มาชนกันค่ะ 6 กับ 4 เป็นตัววิ่งบนล่างค่ะ มี 8 9 7 เป็นตัวประกบนะคะ 8 9 7 เอาประกบกับ 6 ก็ได้ ประกบกับ 4 ก็ได้ค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็จับคู่ค่ะ สองตัวบนล่างมีทั้งกันหกคู่ค่ะ หกคู่ไปกลับด้วยนะคะ มี 86 96 76 มี 48 49 47 นะคะ คุณผู้ชม แนวทางรัฐบาลไทย คันมักกะซื้อสลากกินแบ่งเอาไว้ค่ะ คุณผู้ชม สักใบสองใบเผื่อถูกรางวัลที่ 1 ค่ะ ไม่มาบนก็มาล่าง ถ้ามาล่างก็อาจจะถูกเลขท้ายสองตัวนะคะ คุณผู้ชม หรือไม่ก็เลขหน้าสามตัว เลขท้ายสามตัวนะคะ เป็นรางวัลทั้งเบิดค่ะ คุณผู้ชม ซื้อสลากหนึ่งใบเนี่ย บ่เสียเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ มีได้มีได้ลุ้นค่ะ แคปหน้าจอแล้วค่ะ ไปต่อค่ะ คุณผู้ชม ของเซียนอ้าย เซียนอ้ายลาวพัฒนาวันนี้ค่ะ คุณผู้ชม เซียนอ้ายให้วิ่ง 6 กับ 3 บนล่างค่ะ 6 กับ 3 บนล่าง เลขติด 6 กับ 3 ก็มี 69 เอ้ย มี 9 มี 7 มี 8 ค่ะ 9 7 8 เป็นตัวประกบค่ะ คุณผู้ชม ประกบกับ 6 ก็ได้ 9 7 8 ประกบกับ 3 ก็ได้นะคะ มา แล้วก็เพิ่นจับคู่ให้มีทั้งหมด 6 คู่นะคะ สองตัวมีหกคู่ หกคู่นี้ไปกลับบนล่างด้วยนะคะ มี 69 67 68 39 37 38 ค่ะคุณผู้ชม แนวทางของเซียนอ้ายนะคะ รัฐบาลไทยงวดนี้ค่ะคุณผู้ชม เอาถ้าแคปหน้าจอเป็นคู่ๆ เด้อค่ะ <coughs> มีตัวไหนตรงกันไหม ไม่มีนะคะ อันนี้ของอาจารย์ต้อยเน้น 4 รูด 4 ตัวเดียวเท่านั้นของอาจารย์ต้อยค่ะ แล้วก็ของเซียนอุดร เซียนอุดรกับเซียนหนองหาน มีตัวใดตรงกันบ่ค่ะคุณผู้ชม มี 69 69 79 อันนี้ของเพิ่น 79 บ่มีเนาะ มี 76 มี 76 ของเพิ่นมี 67 ตรงกันเด้อค่ะคุณผู้ชม งวดนี้ ตรงกัน ยกเว้น 75 ไม่มีค่ะ 75 บ่มี อันของเพิ่นมี 47 เนาะ ค่ะ คุณผู้ชมแคปหน้าจอไว้ค่ะ มาใกล้เคียงกันมากค่ะคุณผู้ชม วิ่ง 6 เหมือนกัน วิ่ง 6 เหมือนกัน ตัวประกบมี 7 แต่ว่าตัวเด่นของเพิ่นมี 7 นะคะ มี 8 มี 9 มี 8 มี 9 มี 8 เหมือนกันค่ะคุณผู้ชม เอา เลขอาจจะมาคล้ายๆ กันเนาะค่ะเนาะ เป็นแนวทางค่ะคุณผู้ชม อันนี้วิเคราะห์ซื่อๆ เด้อค่ะว่ามาตรงกันก็มีสิทธิ์มาได้เหมือนกัน แล้วก็พิจารณาเอาเด้อค่ะคุณผู้ชม แล้วก็มีเลขดับค่ะคุณผู้ชม ดูทุกตัวแล้วดูเลขดับ ดับแม่สว่าง เอ้ย ดับแม่สาว แม่สาวเพิ่นดับอยู่ค่ะ นะคะ จินตนากะลงให้เบิ่งเป็นแนวทางค่ะคุณผู้ชม รัฐบาลไทย ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งแนวทางนะคะ ทุกๆ แนวทาง มีลาวพัฒนา แล้วก็รัฐบาลไทยทางช่องจินตนา Channel ค่ะ มื้อนี้ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งแนวทาง โชคดีทุกคนเด้อค่ะ คุณผู้ชมเป็นเศรษฐีคนใหม่ ถูกรางวัลที่ 1 ถูกรางวัลเลขท้าย 3 ตัว 2 ตัว แล้วก็เลขหน้า 3 ตัวนะคะ เลขท้าย 3 ตัว เลขรางวัลที่ 1 ถึงวันที่ 5 ขอให้คุณผู้ชมโชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ